ตำบลหนองแคน ดินแดน อารยธรรม ใจน้อมนำ เศรษฐกิจพอเพียง เพียรศึกษา พื้นถิ่นนี้ โคกหนองนา ตระการตา ทรงคุณค่า น้ำใจงาม ความเฟื่องฟู ตำบลหนองแคนประกอบไปด้วย เจ็ด หมู่บ้าน หนองแคนเป็นตำบลเข้มแข็งที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน บริหารจัดการโดยคนในชุมชน เพื่อประโยชน์ในชุมชน โดยมี เจ็ด ภาคีเครือข่ายเป็นฝ่ายสนับสนุน มีวัดโพสีแก้ว เป็นศูนย์รวมจิตใจคนในชุมชน
ทางวัดโพธิ์ศรีแก้วบ้านการเลืองดงตำบลหนองแคนอำเภอหนองหลวงจังหวัดมุกดาหาร วัดบ้านโรงเรียนน่ะในชุมชนแห่งนี้เอื้อเฟื้อ ครับอาศัยกันมานานแล้วล่ะ แต่ว่าอาตมาในนามเจ้าอาวาสรุ่นปัจจุบันก็เลยคิดสานต่อของเจ้าอาวาสองค์เดิม นะฮะเรา ฉันข้าวของชาวบ้านแล้วเราจะทำอะไรตอบแทนชาวบ้านหรือว่าชุมชนก็ต้องพัฒนาวัดให้เป็นตัวอย่างแล้วครับสะอาดเรียบร้อยเป็นเรียบร้อยมีอย่างที่เห็นในในสภาพแวดล้อมในวัดเนี่ยกิจกรรมทุกอย่างในตำบลในอำเภอต้องมาอาศัยทางวัดไปช่วย โดยเฉพาะเครื่องใช้เครื่องสอยเนี่ยวัดอื่นเขาเขาไม่ค่อยมีอาตมาขนขวายให้ได้เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน โรงเรียนมีงานก็ต้องมาอาศัยที่วัดแห่งนี้ในละแวกอำเภอดงหลวง
สวัสดีครับ ผมปิยพงษ์สมโคตรนายอำเภอดงหลวงครับ
ถ้าถามว่าดงหลวงมีอะไรดี ผมก็ตอบได้เลยว่า อะไรอะไรก็ดีที่ดงหลวง
สำหรับบ้านก้านเหลืองดงตำบลหนองแคน เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งและรุดและมีความโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ โดยเฉพาะเป็นหมู่บ้านที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านสามธรรม อันประกอบด้วย ธรรมะ วัฒนธรรม แล้วก็ธรรมชาติ ธรรมะในที่นี้ก็คือ เป็นหมู่บ้านที่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน มาตั้งแต่ อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ที่ผ่านมาก็มีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดแห่งนี้ถึง ห้าสิบเจ็ด รูป ธรรมที่สองก็คือวัฒนธรรมผู้ไทยที่มากับวัฒนธรรมผู้ไทยก็คือความเป็นคนที่รู้คุณ มีความกตัญญู ผ่าน ประเพณีที่สำคัญก็คือ การทำบุญแจกหาผู้ล่วงลับหรือผู้วายชน รวมถึงบุญข้าวประดับดินเป็นต้น และทำอันที่สามก็คือธรรมชาติ ป่าชุมชน มากเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้ ก็คือมีถึง เก้าสิบ ไร่ ซึ่งใน เก้าสิบ ไร่นี้ เป็นทั้งแหล่ง ผลิตอาหาร เป็นแหล่งอนุรักษ์ป่าไม้ ที่หายาก และยังเป็นที่ผลิตสวนสมุนไพรของหมู่บ้านอีกด้วย ด้วยเหตุและปัจจัยดังกล่าวข้างต้น จึงเชื่อได้ว่าบ้านก้านหลวงดงตำบลหนองแคน มีความพร้อม ที่จะได้รับการคัดสรร ตามกิจกรรม หมู่บ้านพัฒนาชุมชนดีเด่นต่อไป
สวัสดีครับ ผมบรรจงใจเพชร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองแคน สำหรับการทำงานนะครับของทางเทศบาลของเรานะครับ ก็ได้มีการ ทำงาน ทางพื้นที่นะครับ เป็นการประสานงานนะครับกับพี่น้องประชาชน นะครับในชุมชนนะครับมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการพัฒนาตำบล ของเรานั้นนะครับก็มีการ ความเจริญก้าวหน้าที่ ยั่งยืนเทศบาลตำบลหนองแคนได้ทำงาน ร่วมกับชุมชนในการพัฒนาปรับปรุงให้มีการ เจริญนะครับทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน และก็อื่นๆนะครับโครงสร้างพื้นฐานก็เช่นว่าการก่อสร้างถนนนะครับไฟฟ้าประปาต่างๆเหล่านี้นะครับ รับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะ จากพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนา โดยตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับโดยก็มีการบูรณาการขับเคลื่อนการพัฒนานะครับแบบ องค์รวมการมีส่วนร่วมนะครับ กับชุมชน
ครับนี่ก็คือนะครับเป็นตลาดชุมชนนะครับ ของ บ้านกะเหลิงดงนะครับ เป็นตลาดชุมชนตอนเย็นนะครับ ซึ่งตลาดนี้นะครับก็ได้ตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก็จะเป็นตลาดที่ ถือว่านะครับ ที่ชุมชนให้ความสำคัญนะครับก็จะได้นำ เครื่องมือหัตถกรรมหรือว่าสิ่งอื่นๆนะครับอันนี้ก็มารวมกันจำหน่าย ก็ถือทำให้เศรษฐกิจนะครับใน พื้นที่ของพี่น้องชาวกะเหลิงดงเรานะครับอันนี้ก็ เป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ
เขาว่าอยากกินของป่าต้องมาที่นี่ใช่ไหม มีทุกอย่างเลย ของป่า ภูไทยของแท้ต้องอ่อมบอน
อมบอย
หากินยากนะครับ อ่อมบอน เอออ่อมบอนอ่อมหอยสุปเท่า ภูไทยแท้ต้องมีเมนูนี้ ขายหมดไหมยาย ทำเองกับมือ แปลบอลมาจากไหน
คนเอาที่ตรงหน้าละ
อ๋อได้ได้ครับโอ้